สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องซุปเปอร์บอย วันนี้นะครับ พี่ก็จะพามาทำ น้องเคยรู้ไหมครับว่า เงิน100 บาทนี้สามารถซื้ออะไรได้บ้างครับ วันนี้นะครับ พี่ก็จะมาพามาทำ ใช้งบ100 บาทนะครับ พี่เคยทำไปแล้วนะ ในงบ50 บาท อยู่ที่เกาะล้านนะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูนะ ไปดูกันได้นะ ก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูนะ ถ้าเกิดเขาให้ถ่าย ถ้าเกิดถ่ายไม่ได้ก็อดนะจ๊ะ โอเค พี่ไปก่อนนะ นี่นะครับก็คือที่พี่ไปซื้อมา100 บาท แต่พี่ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ เพราะว่า เซเว่นเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ก็รู้สึกเฟลนิดหน่อยนะ พี่จะบอกว่าพี่ใช้งบเกินนะ ใช่ ใช้งบเกิน พี่ใช้มาทั้งหมด100ให้125 บาท เดี๋ยวพี่ก็จะ ภารกิจไม่สำเร็จเลยน้องๆ โอ้ยภารกิจไม่สำเร็จ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะวันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูว่าพี่ซื้ออะไรเกินบ้างนะครับ ก็เริ่มจากอันนี้เลย ถั่วและญี่ปุ่น 20 บาท ลองมาชิมรสชาตินะ แต่ว่ามันก็โอเคใหญ่อยู่นะ อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมากน้องๆดูดิ ใหญ่มากเลยดูดิ เนี่ยห่อหนึ่งเนี่ย20 บาทไม่ได้น้อยนะ เยอะมากเลยนะเนี่ย เยอะมาก ก็อันนี้แบบเป็นแบบเจนะ ไอพี่ซื้อแบบเป็น เบอร์เกอร์ข้าวเหนียว จัมโบ้หมูกระเทียมมานะ นี่ อันนี้ในราคา30 บาท มาลองชิมกันเลย โอ้ น้องๆ โอ้ ใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะ นอก หมูอ่ะหมูที่เขาหมักมาหมูกระเทียมอ่ะ มันแบบมันอร่อยมากมันแบบมันเข้ากันมากเลยนะ มันมีความนุ่ม ของหมูแล้วก็แบบซอสของเขาอะแต่เสียดายอย่างเดียวมันกลิ่นกระเทียมมันไม่ค่อยชัด ก็ต้อง ก็ถามว่ากินได้ไหมกินได้ อร่อยด้วย เราเอาต่อไปกันเลยไป นี่ครับนี่จะเป็นเซตที่พี่ซื้อมาอีกถุงหนึ่งนะครับ ผมพี่จะเริ่มจากอันนี้เลยนะ เป็น ครัวซองไวท์ช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ก็จะในราคา 29 บาทแต่อันนี้พี่จะไม่กินนะเพราะว่า เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้กินวันหลังนะ ซันไบต์ ราคา 10 บาท ชิมกันเลย แต่พี่ก็เคยทำเลยนะพี่ตอนที่50 บาทพี่ก็ซื้อซันไบต์มากินนะชอบมาก อร่อย ทวิสโก้ อันนี้พี่ก็ยังไม่กินนะเพราะว่าน้องๆหนูๆก็เคยกินแล้วแหละ เพราะว่าผมจะเอาไว้กินพรุ่งนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วอะ นี่ราคา10 บาท เอ๊ะ นี่เห็นกล้องไหม เอ๊ะ มาม่า เป็ดพะโล้นะครับอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะทั้งหมดนี้พี่เป็นคนจ่ายเองนะนี่2อันก็12 บาทนะครับ อันสุดท้ายนะครับ close นี่เขาไม่ได้จ่ายนะครับ นี่ราคา13 บาท ก็เดี๋ยวพี่ก็จะเอามา วางไว้ให้ดูนะครับว่า100 บาทของพี่ได้อะไรบ้างนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ครับและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ